พาทุกท่านมารับพลังพรดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อทั้งสองพระองค์นะคะ เสด็จพ่อองค์อินนะคะ ท้าวมหาโกสีสกเทวราช แล้วก็เสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวานะคะ ท่านครูเทวดากายเพชรนะคะ แม้ว่าเราจะอาจจะไม่กล้าขอให้เราถูกหวย <laughs> โดยตรงกับท่านๆนะ เพราะว่าท่านๆเป็นเทวดา มีธรรมอะไรเงี้ยนะคะ พี่มินยังไม่กล้าขอเลยนะคะ แต่ว่านะคะ พี่มินรู้สึกอะนะคะพี่มินรู้สึกนะคะว่าท่านสองพระองค์เนี่ยเวลาที่ท่านแผ่เมตตาเนี่ยท่านปรารถนาให้ลูกๆนะคะมีความสุขนะคะและคำว่าความสุขเนี่ยนะคะท่านก็บอกไว้ว่าให้เป็นความสุขที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วก็ให้เป็นพลังจิตใจให้ได้พัฒนาความดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะอันนี้คือเป็นการแผ่เมตตาของท่านดังนั้นเนี่ยมันรวมเนาะความโชคดีทั้งหลายจริงๆเนี่ยท่านท่านไม่ได้ท่านไม่ได้ว่าอะไรนะคะเวลาที่เราจะซื้อเสี่ยงโชคหรืออะไรนะคะเอ่อนะคะท่านยังเคยเหมือนกับดลจิตดลใจเลยนะว่ามันแบบมันก็เป็นเหมือนกับการให้โอกาสตัวเองได้อาจจะมีอีกช่องทางหนึ่งนะคะให้ให้มันเผื่อว่าเรามีวาสนามาทางนี้แต่อย่าเสพติดนะคะอ่าอะไรแบบเนี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยท่านก็บอกว่าก็ขอให้ความปรารถนาที่ดีงามเนาะนะก็เอ่อแล้วก็เอ่อสิ่งที่มันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเรานะคะ มาขับเคลื่อนนะคะชีวิตที่มัน ติดขัดติดข้องนะคะเรื่องปากเรื่องท้องหรือเรื่องหนี้สินเนี่ยนะคะให้มันมีแบบทางขยับขยายมากขึ้นนะคะถ้าเอ่อนะคะเราก็ใช้ปัญญาจัดสรรให้ดีนะคะเกื้อกูลนะคะสงเคราะห์คนในบ้านนะคะครอบครัวพ่อแม่ผู้มีพระคุณนะคะแล้วก็ค่อยไปทำบุญกับพระนอกบ้านหรือทำบุญข้างนอกอะไรแบบเนี้ยเนี่ยคือสิ่งที่เวลาที่เทวดามีธรรมประทานให้อะนะคะเราจะต้องต่อยอดบุญนะคะต่อยอดบุญของตนเองแล้วก็พยายามเนี่ยควบคุมไว้นะคะเรามีโลภมีโกรธมีหลงปกติธรรมดาแต่นะคะเราสามารถเนี่ยนะคะที่จะเหมือนกับตั้งสติมาควบคุมมันให้อยู่ในปริมาณที่โอเคนะคะท่านจะดูความพยายามนะคะพี่มินเชื่อว่าเทวดาที่มีธรรมท่านเน้นเรื่องการปฏิบัติธรรมแล้วก็เออท่านยอมรับนะคะท่านไม่ได้มาสอนพระอริยะนี่ท่านมาสอนปุถุชนนะคะท่านมาให้กำลังใจปุถุชนในการปฏิบัติธรรมเนี่ยแหละนะคะดังนั้นท่านเข้าใจปุถุชนมีกิเลสนะคะแต่กิเลสนะคะของปุถุชนคนไหนนะคะที่มันถูกขัดเกลาดีนะคะที่เออมันแบบว่าเออไอคนเนี้ยมันมีความพยายามมันมีความอดทน นะคะแล้วก็เออนะคะคือพยายามเต็มที่อดทนนะคะเรา ท่านไม่เปรียบเทียบกันหรอกคนนี้ดีกว่าคนนั้นหรืออะไรท่านเปรียบเทียบกับว่าคนนี้ดีกว่าตัวเองในอดีตอ่าอย่างเงี้ยนะคะท่านก็เห็นการพัฒนาอย่างเงี้ยนะคะท่านก็จะเอ่อนะคะช่วยเหลือคอยสงเคราะห์นะคะอะไรก็ตามแต่นะคะที่มันจะทำให้ลูกๆของท่านนะคะลูกหลานท่านน่ะนะคะเอ่อที่เคยเป็นญาติเป็นอะไรท่านมาเนี่ยนะคะที่ท่านมาพยายามดลจิตดลใจให้ปฏิบัติธรรมเนี่ย ทำแล้วดีขึ้นตัวเองดีขึ้นนะคะทำบุญมากขึ้นศีลดีมากขึ้นสมาธิดีขึ้นสติวิปัสสนาดีขึ้นเนี่ยนะคะท่านก็จะพยายามช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะซึ่งมันรวมไปถึงบางคนก็จะมีโชคมีลาภทางนี้ด้วยยังจะเห็นอ่าอย่างที่พี่มิ้มพูดอยู่เสมอที่ท้าวสมุทรเทวาเทวีท้าวสมุทรเทวาเทวีก็คือเสด็จพ่อองค์เพชรแล้วก็เสด็จแม่อัญญารินทัศนีเทวีที่สร้างไว้ที่วัดแสนสุขนะคะชลบุรีเนี่ยนะคะ มีรางวัลที่หนึ่งแตกที่นั่นเยอะนะคะงวดไหนอะสองสามงวดก่อนก็เพิ่งมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งไปนะคะสามสิบล้านอย่างเนี้ยเนี่ยก็คือญาณบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ ดังนั้นมันไม่ได้แปลเลยนะคะว่าเทวดามีธรรมจะไม่ช่วยเหลือให้เราถูกหวยนะคะท่านจะอวยพรแผ่เมตตาให้เราประสบพบกับความโชคดีนะคะดังนั้นนะคะขอพรนะคะให้ทุกท่านได้รับความโชคดีนะคะเสด็จพรจาก เสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวานะคะพรจากเสด็จพ่อองค์อินทมหาโกสีก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีมีชัยร่ำร่ำรวยรวยนะคะแล้วก็มีใจอันเป็นกุศลที่จะอ่านะคะสร้างคุณงามความดีรวมถึงการประพฤติปฏิบัติธรรมต่อไปนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ